หลายคนก็ถามว่าแล้วทำไมผู้นำรัฐบาลหรือรัฐบาลหรือรัฐมนตรีหรือสสสวเนี่ยเขาถึงไม่เข้าใจเขาไม่ได้ยินการเรียกร้องของประชาชนผมก็จะมาพยายามอธิบายนะว่าการคิดของกลุ่มนี้เป็นยังไงไม่จำเป็นต้องบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันตรงหรือไม่ตรงนะแต่นี่คือความรู้สึกที่ผมได้จากการที่ผมได้ไปสัมผัสนะครับงั้นถ้าอยากมาดูกันก็มาดูนะคนไทยเนี่ยคนไทยอย่างไอ้ทอมเนี่ยไอ้พวกมาเฟียคีย์บอร์ดไม่รู้เหรอว่ากูทำงานหนักอะนอนก็ไม่ได้นอนแก้ปัญหาทุกวันมีปัญหาทุกวันกูผิดตรงไหนอะฮะคนไทยนะใครจะไปรู้ล่ะนะว่าความมักง่ายของคนไทยอะมันจะทำให้โรคระบาดแค่นี้คุมมาดีตลอดคุมมาดีตลอดติดวันละห้าสิบคนหกสิบคนตายวันละหนึ่งสองสามคนมักง่ายกันเองโทษกูได้ยังไงเงินก็ไปกู้มาแล้วแจกก็ไม่รู้จะแจกยังไงละบอกว่าไม่มีแดกไม่จริงปลูกข้าวก็ไม่เป็นเหรอปลูกผักก็ไม่เป็นเหรอสงบไหม นะเพราะกูเนี่ยแหละนำให้มีความสงบกับประเทศชาติไอเด็กบ้าบอนะไอเพนกวินเพนกวินอะไรเนี่ยพวกนี้มันคนไทยบอกว่าโจมตีสถาบันอยู่ได้ไม่รู้เหรอไม่มีสถาบันอ่ะป่านนี้เราเป็นคอมมิวนิสต์ไปแล้วงานอ่ะมีเยอะขี้เกียจกันเองหัดเจียมตัวซะมั่งดูอย่างผมสิเป็นทหารตลอดชีวิตเจียมตัวตลอดรับใช้ประชาชนตลอดไปเปิดภูเก็ตก็เปิดให้แล้วยังโดนด่าผมไปเหนื่อยทั้งวันจะให้ผมนั่งกินข้าวมั้งเลยเหรอโอ้กูบริหารไม่ดีบริหารไม่ดีบริหารไม่ดีป่านนี้คนไทยติดกันเป็นแสนแล้วอันนี้คนตายกันเป็นพันแล้วไอ้โทนี่เหรอเก่งจริงอยากกลับมาช่วยกลับมาสิใครว่าอะไรอ่ะก็กลับมารับความผิดของคดีซะสิไม่ต้องด่ามาจากต่างประเทศหรอกเป็นไงอ่ะกูทำงานอยู่คนเดียวไปเทียบประเทศไทยให้ชัดเจนว่าเราก็ดีกว่าคนอื่นยังไงนี่แหละครับ พี่น้องชาวไทยผมไม่ได้มาแสดงละครไม่ได้เป็นตัวตลกไม่ได้อะไรนะ แต่เพียงอยากให้พี่น้องชาวไทยเข้าใจว่าผมว่านะผมเดานะใน mindset ของผู้นำประเทศชาติวันนี้เขาเป็นยังไง ผมเชื่อจากคนที่ผมคุยได้หลายคนเนี่ยเขาคิดอย่างนี้จริงๆแล้วเมื่อเขาคิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยมันทำให้การแก้ปัญหายากเพราะว่าเขาไม่มองเลยว่ามันมีการผิดพลาดคนที่ผิดพลาดไม่ใช่นโยบายของเขาหรือรัฐบาลแต่เป็นเพราะพวกเรา โดยที่ผมเนี่ยจะพูดกันย้ำอีกทีและซ้ำอีกทีนะผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะไล่คุณประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยฝากท่านดูคนรอบข้างท่านว่าท่านมี right man for the right job ทุกจุดหรือเปล่าแล้วให้ท่านเนี่ยลดทิฏฐิลงแค่นั้นไงว่างานนี้มันทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องร่วมมือร่วมใจกันทุกคนผมเชื่อว่าสสสวมีหิ้งพระกันไม่รู้กี่องค์ท่านจะไหว้พระพวกนั้นน่ะให้เยอะแค่ไหนก็ได้เนี่ยมันล้างความบาปของความทรมานหรือความตายของคนไทยไม่ได้ครับมีวิธีเดียวครับที่จะล้างบาปได้ก็คือแก้ปัญหาถ้าเราพึ่งเขาไม่ได้เราพึ่งกันเอง หยุดด่ากันเองว่าเราเป็นสลิมหรือเป็นควายหยุดมองเป่านกหวีดไม่เป่านกหวีดถ้าเขาจะทำให้เราตาย เราอย่าทำกันเองเลยว่ะครับอยากให้คนไทยทุกคนหันหน้าให้กันครับแล้วบอกเลยว่าถ้ารัฐบาลเราเอาไม่รอด เราจะเอากันให้รอดกันเองขอบคุณมากทุกคนครับขอให้ทุกคนมีความสุขคนตายคนเดียว ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะเศร้าทั้งประเทศครับสวัสดีครับ